หลังจากที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้นัดฟังคำสั่งศาลในกรณีไต่สวนการบังคับโทษจำคุกของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีมีคำพิพากษาถึงที่สุดหรือไม่ในคดีชั้น14โดยศาลฎีกามีคำสั่งให้บังคับโทษจำคุกนายทักษิณเป็นเวลา1ปีเห็นว่าการบังคับโทษไม่ชอบด้วยกฎหมาย นางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีก็ได้เปิดใจภายหลังศาลฎีกามีคำสั่งจำคุกทักษิณ1ปีคดีรักษาตัวชั้น14โรงพยาบาลตำรวจโดยนางสาวแพทองธารกล่าวว่าครอบครัวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดมิได้เรารู้สึกเรื่องนี้อยู่ในทุกๆวันต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งความห่วงใยส่งกำลังใจมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราพ่อยังเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอและตั้งใจจริงหวังจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนกินดีอยู่ดีดิฉันเองและครอบครัวมีความรู้สึกเป็นห่วงคุณพ่อแต่ว่าก็รู้สึกภูมิใจที่คุณพ่อได้สร้างประวัติศาสตร์มากมายในประเทศจนมาในวันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ต้องจำคุกเรื่องนี้ค่อนข้างหนักนิดหนึ่งแต่มีกำลังใจดีทั้งพ่อและครอบครัว
รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะคะที่มีการ อภัยโทษลดโทษของคุณพ่อเหลือ1 ปีนะคะซึ่งก็พวกเราทั้งครอบครัวค่ะก็ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ เรารู้สึก เรื่องนี้ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ส่งกำลังใจส่งความห่วงใยมาให้คุณพ่อและครอบครัวของเราค่ะ ยังไงก็ตามท่านทักษิณเองนะคะ ก็ ยังเป็นผู้นำในทางจิตวิญญาณ ในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองที่ผ่านมาผลงานต่างๆที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะคะท่านก็ยังเป็นคนที่นึกถึงบ้านเมืองอยู่เสมอ แล้วก็ตั้งใจจริงในการที่หวังจะเป็นส่วน หนึ่งที่ทำให้ ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความกินดีอยู่ดีตอนนี้ตัวดิฉันเองและครอบครัวก็ มีความเป็นห่วงคุณพ่อค่ะ แต่ว่าก็ รู้สึก ภูมิใจ นะคะที่ คุณพ่อก็ได้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย ในประเทศไม่ว่าจะเป็นนโยบายที่มีประโยชน์ อย่างมากสำหรับคนในประเทศ จนมาวันนี้ก็ เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรก ที่จะต้องจำคุกนะคะเรื่องนี้ก็ อาจจะ ค่อนข้าง หนักนิดนึงนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะว่า กำลังใจดีทั้งคุณพ่อและครอบครัวค่ะและแน่นอนว่าในส่วนตัวของฉันและพรรคเพื่อไทยเองค่ะ ก็ยัง มุ่งหน้าทำงานต่อเพื่อจะเป็นฝ่ายค้าน แล้วก็ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนตรวจสอบรัฐบาลต่อไป นะคะแล้วก็ส่วน ของพรรคเองเนี่ยทุกคนมีกำลังใจที่ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนประชาชนทุกคนที่ ให้กำลังใจนะคะแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ด้วยค่ะ
ล่าสุดนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์เฟซบุ๊กว่าเสรีภาพที่ยิ่งใหญ่ศาลฎีกาตัดสินให้ทักษิณกลับไปติดคุก1ปีโดยไม่ถือว่าระยะเวลาที่เคยอยู่ชั้น14โรงพยาบาลตำรวจเป็นระยะเวลาในการคุมขังคนที่เคยติดคุกอย่างผมแม้ไม่เห็นด้วยแต่ย่อมต้องเชื่อฟังเพราะเป็นศาลฎีกาถึงแม้จะอยู่สุขสบายแค่ไหนคุกก็คือคุกจะได้กินหูฉลามได้นอนฟูกแต่มันก็คือคุกอยู่ดีหัวใจสำคัญที่สุดของการติดคุกคือการจำกัดเสรีภาพอันเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของมนุษย์ทุกคน การที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจมา6เดือนจึงถือว่าไร้อิสรภาพเพราะไม่สามารถไปไหนได้ เมื่อศาลไม่นับก็กลายเป็นติดคุกฟรี อย่างผมถูกควบคุมตัวที่โรงพัก3วัน ราชทัณฑ์ยังนับเป็นวันคุมขัง นำไปตัดจำนวนวันต้องโทษลงได้ อันนี้ผมพูดตามความรู้สึกของคนคุกนะครับความยุติธรรมที่ต้องวัดกันด้วยเสรีภาพ คนไม่เคยติดอาจบอกว่าไม่นานแค่1ปีเอง แต่สำหรับคนที่ติดคุกมาก่อนจะรู้ว่าเวลา1วันในคุกมันยาวนานกว่านอกคุกมาก เพราะเสรีภาพเขานับกันเป็นรายชั่วโมง โดยเฉพาะคนอย่างอดีตนายกทักษิณที่ปัจจุบันอายุ 76 ปี การกลับมาโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวยอมเดินไปศาลต้องใส่ชุดนักโทษขึ้นรถย้ายเรือนจำ สำหรับบางคนอาจสะใจ แต่สำหรับผมถือว่าต้องนับถือหัวใจ ด้วยสถานการณ์ที่พลิกผันอนุทินได้เป็นนายก ขณะที่อดีตนายกทักษิณติดคุก ผมจึงกลับคิดว่านี่เป็นการพลิกวิกฤตอย่างแท้จริงของพรรคเพื่อไทย ภาวะการที่แม้แต่พรรคส้มยังป้อแป้กับอุดมการณ์ที่กลับไปกลับมากับการโหวตที่สุดประหลาดเป็นฝ่ายค้านที่โหวตให้ไปเป็นรัฐบาลเพื่อยุบสภา และพรรคภูมิใจไทยที่ไม่มีอะไรจะขายในทางการเมือง การติดคุกของทักษิณอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการเมืองไทย คนไทยมีนิสัยอยู่อย่างไม่ชอบเห็นคนถูกรังแก